สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ พาลูกๆมารายงานตัวอีกแล้วค่ะ เช้านี้ก็เป็นเช้าสดใสของพวกเขาเหมือนเดิม เพิ่มเติมสตูลแวดๆพี่แล้วไปไหนแล้วล่ะลูก ฮะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ฝนตกกลางคืนด้วย กลางคืนก็ตก เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนเหมือนกัน ก็เลยทำให้อากาศดีไม่แบบร้อนจ้ามาก แต่ก็เริ่มพอมีแดดแล้วค่ะ สำหรับ เช้านี้ของบ้านเราเนาะ เด็กๆก็เนี่ยค่ะ ก็ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเหมือนเดิม ห้อมล้อม ห้อมล้อมแม่เหมือนเดิม แล้วก็นี่พากันกินกุ๊บกับกุ๊บกับ เมื่อกี้กินกันเรียงเต็มเลยนะคะ อาหารของพวกเขา เอ่อ มุมนี้ก็มีกินทางนี้ แม่แบ่งกระจายไว้ให้หลายมุมนะคะ ส่วนสองคนแม่ลูกนี้ก็นั่ง นั่งดูนกกระจิบใช่ไหมลูก นั่งดูนกกระจิบ เสียงนกกระจิบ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 นะคะซะส่วนใหญ่บ้านแม่กิ่งตรงเนี้ย เป็นจะมีนกกระจิบมาเกาะซะส่วนใหญ่ ส่วนกลุ่มนี้ก็ไม่ออกห่างจากโอ่งแล้วก็หลุมอวกาศกันเลย นั่งนอนกันเอกเขนกสบายเลยนะคะ แม่เลี้ยงไว้ให้เป็นตรับเลย อ่ะรักกันลูกรักกันพี่น้องรักกันนะ ทองแท่งทองมีทองมาดนะคะ ทองมีกับอันนี้ทองมีใส่ปลอกคอแดง อันนี้ทองมาดเพราะว่าคู่นี้เขาจะเหมือนกันมาก แม่กิ่งจำไม่ได้ก็เลยต้องคนหนึ่งใส่ปลอกคอคนหนึ่งไม่ได้ใส่ปลอกคอนะคะ สตูลนางหนีลงไปข้างล่างแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลงไปดู เด็กๆข้างล่างกันนะคะ ไปแม่ทองมาลงข้างล่างลูก ไม่เข้าห้องไม่เข้าห้อง เมื่อวานนี้เรียงตัวเป็นแถวเลย จะเข้าแต่ห้อง ชอบชอบเข้าห้องนอนของแม่ เน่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 อุ้ยแกล้งกันได้ยังไงลูกหืม เออ อย่าหยอกน้องแรงอย่าหยอกน้องแรง นำพาได้แต่นั่งมอง หยอกกันเบาๆสิลูกหยอกกันเบาๆ ไปแล้วลงล่างกันได้แล้วไปเร็วลูกเร็วลงมา มา ไม่ต้องขึ้นมาละไม่ต้องขึ้น ลงแม่จะลงละ อืม เสียงอ่อนเสียงหวาน สายลมกับแม่ทองมานะคะ ไปแม่ทองเพิ่มไม่ต้องขึ้นแต่แม่จะลงแล้วลูก ตามมาตามมา อาตุนตุนก็ไม่ต้องวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นวิ่งเรานั่นแหละนะสตูลเราเนี่ย เดี๋ยวนี้เท่าที่แม่กิ่งอุ้มดูรู้สึกว่านางผอมลงนะคะ ไม่ท้องนี้ไม่คือจะไม่แน่นมาก อาจจะเป็นเพราะว่านี่แหละชอบวิ่งขึ้นวิ่งลงบันได ที่สำคัญคือวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดเนี่ยคือถือว่าได้ออกกำลังกายที่ดีเนาะ ลูกๆเขาก็จะชอบชอบ ชอบวิ่งขึ้นวิ่งลงกัน ไปลูกสาวไป ไปเร็ว ลงข้างล่างกันแล้วนะคะ สตูลลงมาข้างล่างแล้วค่ะ ลงมาข้างล่างแล้วก็มาพัน พันเหมือนเดิม ให้แม่ลูบหลังให้อพี่นำชัยอยากลูบบ้างเหรอลูกฮะ พี่นำชัยอยากลูบบ้างใช่ไหม ลูบไหมลูก แต่ละคน มุมนี้ก็เป็นมุมแม่ลูกเขาออดอ้อนกันนะคะ เออ เออแกล้งสาวแกล้งสาว โอ้ยโตเป็นสาวแล้วยังจะมุดกินนมแม่อีกฮะทองมั่นเนี่ยค่ะจะเห็นกันประจำนะคะสำหรับทองมั่น ชอบมุดแม่ เห็นแม่ลูกเขารักกันแบบนี้เรา ที่รับพวกเขามาเป็นครอบครัวก็อบอุ่นใจนะคะ อบอุ่นใจที่เห็นความรัก ของแม่ลูกแต่ละชุดแต่ละชุดที่แม่กิ่งได้ให้โอกาสพวกเขาได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ ที่มากันเป็นแบบครอบครัว เอ้าและนั้นใครล่ะน่ะ ทำไมลูกสตูลจะให้แม่ ลูบหลังให้อยู่งี้ตลอดไม่ได้นะลูก โอ้ลูกสาวนี่ ฮะ จะลูบหลังอย่างเดียวเลย อืม เออไม่เอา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 เพราะตัวดี เอออยากเกเรคนโน้นคนนี้สิลูก ทองพูนนะคะ บอกดูสิสตูลนอนมองอยู่น่ะฮะ <laughs> นั่งอยู่ข้างๆแม่ง้ำแขนแม่โอ้ยไม่รู้รักแม่ยังไงเนี่ยนำชัยเนี่ย นำชัยกับนำพาไม่รู้รักแม่ยังไงนะคะ ชอบบางทีบางทีเวลานั่งนั่งเพลินๆเนี้ยเขาก็จะมาง้ำแต่ว่าเขาก็ง้ำไม่แรงหรอก เขาน่าจะแสดงความรักกับแม่นั่นแหละ แต่ว่าเป็นแสดงความรักอีกแบบนึงเนาะบางทีแม่ก็ตกใจ พอแล้วนะ ฮะ พอแล้วพอแล้ว รูปให้เยอะแล้ว จ๋าแล้วใครเรียกแม่ล่ะเนี่ย ฮะ ฮะทองสร้อยเหรอลูกเรียกแม่ใหญ่เลยนะคะอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวแม่ออกไปหาลูกเดี๋ยวแม่ออกไปหา เดี๋ยวพาไปหาลูกๆโซนหลังบ้านนะคะ พอแม่เปิดประตูข้างหลังจะออกมา ทองมณีวิ่งจูดออกตามมาเลยนะคะ นี่ พอออกมาแล้วคนที่กลัวก็คือนี่กลุ่มนี้กลัว วิ่งหนีเข้าบ้านกันใหญ่เลยนะคะพวกเอ่อหลุยเนาะหลุยลิซ่า อะไรพวกเนี้ย ตัววุ่นวาย อยู่ในบ้านก็วุ่นวายอยู่ข้างนอกก็วุ่นวายใช่ไหมลูก อ่าลิซ่ากลัวลิซ่ากลัวแม่ลิซ่ากลัว หนีดีกว่าหนีดีกว่า แต่กระเจิงเลยนะคะนางออกมาแต่รุ่นใหญ่เขาจะไม่กลัว ลิซ่ากลัวพี่ทองมณีเหรอลูก ฮะ ลิซ่ากลัวพี่ทองมณีแม่ โอ้เต้เต้ ดูสิเนี่ยแต่ละคน อ๋อเคนตะเคนตะมาแย่งที่นอนถุงทองเหรอลูก ฮะ แย่งที่นอนกันนะคะ อุ้ยลูกสาวลูกสาว อ้อนแม่เหมือนเดิมอ้อนแม่แล้วก็ส่งความน่ารักเหมือนเดิมนะคะ ดำน้อยของแม่กิ่ง ทองสุก เด็กๆทุกคนแข็งแรงดีนะคะ มามาคนสวยลงมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไม่ขึ้นนะลูก วิ่งไปวิ่งมาทำไมชองลูก พิซซ่าอ้อนแม่เขา เมื่อกี้หนีพากันวิ่งหนี พากันวิ่งหนีทอง มณีนะคะ หนีมามุดใต้เก้าอี้ ชองก็คึกคักคึกคักจังเลยนะลูกวันเนี้ย หืม อืมขึ้นมาแล้วห้ามมาเกเรใครเขานะเนี่ย เขานั่งเขานอนคุยกันเล่นเนี่ยอากาศดีๆเนี่ยมีแม่กำไรทองด้วยนะคะวันนี้ แม่กำไรทองมานั่งรับลมข้างบนด้วย แม่ลูเซียก็กลัวคือครอบครัวนี้จะกลัวทองมณีหมดเลยนะคะ นำโชคกลัวไหมลูกนำโชคไม่กลัวครับ พี่ทิวพี่ทิว อ่ะพี่ทิวพี่ทิวไม่ทำน้องนะลูกพี่ทิว เขาจะกลัวทองทิวกับทองเอกนะคะสำหรับทองมณี พี่ทิวมานี่ลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาลงมา มาไม่แกล้งน้องนะครับน้องกลัวลูกมาเร็ว น้องกลัวลูกมาเร็วมา ลงมาหาแม่มา เออ คือนางแกล้งคนอื่นเขาได้แล้วก็นางก็จะยังมีคนที่นางกลัวอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ อยากอยากออกมาซะเหลือเกิน จ้ามาลูกมา อุ้ยแล้วกลุ่มนี้ล่ะ ฮะ อะตามแม่ตามแม่โอ้ยทั้งชอง อืม ทั้งชองทั้งหลุยทั้งทองสุก ตามพันแม่อยู่เนี่ยค่ะทองกวาวด้วย แม่ปีนอยู่เมื่อกี้ ปีนบันไดตรงนี้นะคะ เห็นบันไดแบบนี้แม่กิ่งก็ขึ้นเหยียบได้นะคะ ขึ้นเหยียบได้อยู่ มาลูกลงมาเร็ว มามามา มาเร็วมาเร็ว อ่าทองเอกอยู่ในกรงก่อนเดี๋ยวแม่เอาออก เดี๋ยวให้แม่เอาทองมณีเข้าบ้านก่อนนะลูกนะ เพราะว่าถ้าเอาทองเอกออกนี่ทองเอกก็จะทำน้องนะคะ ก็เลยยังไม่เอาออกเนาะ รายงานตัวพ่อพ่อแม่ในกรงนั่นแหละ อ่าอยู่ในกรงไปก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่เอาออกนะ อืมดูช่องอ้อนช่องอ้อน ไปคนสวยเข้ามาจะไปไหนอีก จะไปไหนอีกลูก สร้อย งั้นแค่นี้นะคะ